วัสดีค่ะ ร้านพูลลูนยางแตกนะคะ วันนี้นะคะจะมาอัปเดตนะคะ อัปเดตอีกแล้วนะคะ อัปเดตล้อมาใหม่ วันนี้สายเวลเหมือนเดิมนะคะ สายเวลกำลังมานะคะ เนี่ยค่ะ มีแต่ล้อเวลสายเงาเงาทั้งนั้นเลยนะคะ สายเวลกำลังมานะคะ คลิปนี้มาทำราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท ล้อแม็กขอบ สิบแปด พร้อมยาง ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ ก็คือล้อเอาไปพร้อมใช้งานได้เลย เดี๋ยวมาดูชุดที่หนึ่งค่ะ ชุดที่หนึ่งเดี๋ยวมาดูราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาทก่อนนะคะ ชุดนี้เป็น อาร์ พี เอฟ วัน ค่ะ เป็นแม็ก อาร์ พี เอฟ วัน นะคะ ใส่รถกระบะหกรูนะคะสำหรับรถโหลดเตี้ยค่ะ ชุดนี้นะคะสำหรับรถโหลดเตี้ยนะคะ เพราะว่ามันเป็นยางแก้มเตี้ยนะคะ ยางหน้าสอง ยางหน้าสองสามห้าสี่สิบสิบแปดนะคะ ยางหลังสองหกห้าสามห้าสิบแปดนะคะ แก้มเตี้ยนะคะสำหรับรถโหลดเตี้ยนะคะ เป็นยางลายนี้หนึ่งเส้นแล้วก็อันนี้สามเส้นนะคะ ดอกหนาทุกเส้นค่ะ ชุดนี้นะคะ ล้อตำหนินะคะตำหนิมีรอยขอบหนึ่งวงนะคะ เนี่ยค่ะ มีรอยขอบหนึ่งวงนะคะตำหนินะคะ นี่ ล้อก็คือไม่ซ่อมไม่ดุ้งนะคะ ยางดอกหนาแบบนี้เลยนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ ใส่รถกระบะหกรูรถโหลดเตี้ยนะคะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูชุดต่อไปเลยค่ะ ชุดนี้เป็น แม็ก ซี อี ยี่สิบแปด นะคะ แม็ก ซี อี ยี่สิบแปด ออฟลึกๆแบบนี้เลย อันนี้งาน Emotion R นะคะ ออฟลึกมีงานเดียวนะคะ ที่ทำลึกแบบนี้ มีงาน Emotion R นะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ล้อก็มีรอยขอบนะคะ ล้อมีรอยขอบนะคะ แต่สภาพก็คือเดิมๆ ไม่ซ่อมไม่ดุ้งนะคะ ยางประมาณนี้นะคะ ยางก็คือ ไม่สวยสองเส้น อีกสองเส้นประมาณนี้นะคะ ดอกยางนะคะ เป็นยางโตโยสองห้าห้าหกสิบสิบแปดนะคะ เป็นยางโตโยสองห้าห้าหกสิบสิบแปดนะคะ ชุดนี้ได้แม็ก Emotion R ออฟลึกหายากแบบนี้นะคะ ออฟลึกแบบนี้หายากนะคะ ใส่รถกระบะหกรูนะคะ รถกระบะหกรูแบบไม่โหลดนะคะ ตัวเตี้ยแบบไม่โหลด หรือว่ารถตัวสูงก็ใส่ได้นะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ ซี อี ยี่สิบแปด งาน Emotion R นะคะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ เดี๋ยวมาดูสายเงาดีกว่า นี่มาดูงาน เอ็น ห้า นะคะ งาน เอ็น ห้า อันนี้งาน เอ็น ห้า เลยนะคะ ชุดนี้นะคะ เอ็น ห้า S เอส อี นะคะ ชุดนี้แม็กงาน เอ็น ห้า เลยนะคะ งานแท้เลยนะคะ มาพร้อมกับยางนิโตะด้วย ยางนิโตะปีสิบเก้านะคะ ชุดนี้นะคะ เอ็น ห้า ยางนิโตะปีสิบเก้านะคะ เป็นแม็ก เอ็น ห้า ออฟลึกนะคะ แจ้งนะคะ ล้อชุดนี้เหมือนซื้อล้อใหม่ ล้อสภาพเดิมๆแล้วไม่มีรอยเลย ชุดนี้ล้อไม่มีรอยเหมือนล้อเบิกใหม่นะคะ เบิกใหม่ ราคา นี้แน่นอน แต่มือสองได้ราคาไม่แพงนะคะ ชุดนี้ มือสองได้ราคาไม่แพง พร้อมยางนิโตะด้วย นิโตะด้วยนะคะ นิโตะปีสิบเก้า สามเส้น ปีสิบแปด หนึ่งเส้นนะคะ ไม่รู้มีสิบแปดติดมาหนึ่งเส้นนะคะ ชุดนี้ออฟลึกๆแบบนี้เลยนะคะ ล้อสวยนะคะ ล้อสวยไม่มีรอยเลย ชุดนี้นะคะ ไม่มีรอยตำหนิเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ใส่รถกระบะหกรูสำหรับรถรถตัวเตี้ย แบบไม่โหลด รถตัวสูงโหลดเตี้ยทำแคะนะคะ ชุดนี้สวยนะคะ ราอ่าราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ถูกกว่าเบิกใหม่แน่นอน สภาพล้อสวยแบบนี้ยางนิโตะด้วย ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทค่ะ ชุดนี้นะคะ เวลงาน เอ็น ห้า นะคะ ย้ำนะคะ เอ็น ห้า นะคะ ชุดนี้นะคะ เอ็น ห้า แท้เลยนะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทค่ะ ชุดนี้นะคะ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ ใครอยากได้ล้อสวยๆใช้นะคะ ชุดนี้แนะนำนะคะ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท เดี๋ยวมาดูชุดต่อไป ใครหามั้งคะ คลิปแดง งานทอร่านะคะ ทอร่าน้องเลนโซ่นะคะ งานทอร่านะคะ ชุดนี้นะคะ แม็กเวลนะคะ แม็กเวลขีบแดงนะคะ เป็นขีบแดงอย่างนี้นะคะ งานทอร่านะคะ งานดีด้วยนะคะ นี่มาพร้อมกับยางฮีโร่ ฮีโร่ อาร์ วัน วัน นะคะ ฮีโร่ อาร์ วัน วัน นะคะ ดอกหนาๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีกินข้างนะคะ ล้อ ล้อชุดนี้ไร้ตำหนิไร้รอยเหมือนเดิมค่ะ เวลไร้ตำหนิไร้รอยเหมือนเดิม ยางดอกหนาๆมาพร้อมกับยาง สองห้าห้า ห้าห้าสิบแปด นะคะ รถตัวเตี้ยแบบไม่โหลดนะคะ หรือว่ารถตัวสูง โหลดเตี้ยทำแคสใส่สวยแน่นอนนะคะ ชุดนี้นะคะ ล้อไม่มีรอยเลยไร้รอยเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ล้อสภาพนี้นะคะ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทค่ะ ชุดนี้นะคะ ใส่รถกระบะหกรู รถกระบะหกรูแบบ อ่ารถกระบะหกรูตัวเตี้ยแบบไม่โหลด รถตัวสูงโหลดเตี้ยทำแคนะคะ ชุดนี้นะคะ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ สำหรับสายเวลนะคะ ต่อไปมาดูชุดนี้นะคะ ชุดนี้ก็เป็นเวล ชุดนี้เป็นเวลนะคะ งานเป็นเลเซอร์เวลเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ล้อเงาเงานะคะ ล้อเงาเงาไม่มีขี้เกลือไม่มีรอยนะคะ ชุดนี้นะคะ ล้อเงาเงานะคะ นะคะ มาพร้อมกับยางฮีโร่ อาร์ วัน วัน ได้แก้มขาวด้วยนะคะ ชุดนี้นะคะ ได้แก้มขาวด้วยเนาะนี่ชุดนี้ได้ฮีโร่ อาร์ วัน วัน ตัวหนังสือสีขาวนะคะ มาพร้อมกับยาง สองห้าห้า ห้าห้า สิบแปด อีกแล้วนะคะสำหรับรถตัวเตี้ยไม่โหลด รถตัวสูง โหลดเตี้ยทำแค่นะคะล้อเงาเงาแบบนี้เลยนะคะ เป็นเวลหกรูนะคะ ใส่รถกระบะหกรูนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ยางฮีโร่ อาร์ วัน วัน ดอกหนาๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวหนังสือยังติดอยู่เลยนะคะ นี่ตัวหนังสือยังติดอยู่เลยนะคะ วิ่งน้อยนะคะ แบบนี้คือวิ่งน้อยนะ สำหรับยางฮีโร่ตัวหนังสือตัวนี้ยังติดอยู่คือวิ่งรถวิ่งน้อยมากๆเลยนะคะ ตัวหนังสือตัวนี้ติดนะคะอืม ดอกหนาๆทุกเส้นแบบนี้เลยนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ได้เวลเงาๆไปใช้กันเลย ต่อไปมาดูเวลห้ารูบ้างดีกว่า อันนี้แม่ค้าก็ไม่รู้นะคะว่างานอะไร แต่ว่าเห็นเขาขายกันแพงมากตัวเนี้ย ออฟมันแบบออฟแปลกๆอ่ะ เปิดร้านมาเพิ่งเคยเจอชุดเดี่ยว แต่เห็นร้านอื่นขายแพงมากตัวนี้ออฟตัวเนี้ย ไม่เข้าใจเหมือนกันว่างานอะไรนะคะ <laughs> เนี่ยค่ะ ล้อออฟลึกทั้งหน้าและหลังเลย ลึกทุกวงใครหานะคะ ลึกมากนะคะ ชุดนี้นะคะ ล้อกว้าง เก้าจุดห้า สิบจุดห้า นะ แต่ออฟลึกทุกวงนะคะ ล้อมีรอยขอบบ้างนิดหน่อยถือว่าไม่น่าเกลียดนะคะ นี่ มาพร้อมกับยาง สองสามห้า สี่สิบ สิบแปด ยางหลัง สองหกห้า สามห้า สิบแปด นะคะ ดอกหนาทุกเส้นแบบนี้เลยนะคะ ล้อเงาเงานะคะ ชุดนี้นะคะ เวลออฟลึกไม่รู้งานอะไรแต่หายากมากนะคะ ทรงเนี้ย อืม ใส่รถกระบะห้ารูหนึ่งหนึ่งสี่ค่ะ รถกระบะห้ารูหนึ่งหนึ่งสี่นะคะ รถกระบะห้ารูโหลดเตี้ยนะคะ ชุดนี้นะคะ ออฟลึกๆเลยนะคะ หาออฟลึกๆสุดใจเลยนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทค่ะ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะคะ สายเวลนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูล้อเทิร์น ล้อเทิร์นมีล้อเทิร์นมานะคะ ล้อเทิร์นก็มีนะคะ ชุดนี้นะคะ ล้อเทิร์นนะคะ เป็น ซี อี ยี่สิบแปด สีปีเก่า แม็กงานแหละ สีปีเก่าแบบนี้นะคะ ดอกยางประมาณนี้นะคะ ดอกยางนะคะ ดอกยางประมาณนี้นะคะ นี่นี่ชุดนี้เป็นล้อเทิร์นมานะคะ ล้อสภาพเดิมๆนะคะ ชุดนี้นะคะ เจ็ดพัน เจ็ดพันเท่าไหร่ดี เจ็ดพันห้าร้อย บาทพอ ได้ ซี อี ยี่สิบแปด แม็กงานไปใช้ เจ็ดพันห้าร้อย บาท โคตรคุ้มค่ะ นี่สีปีเก่าแบบนี้นะคะ นี่ ซี อี ยี่สิบแปด นะคะ เจ็ดพันห้าร้อย บาทพอ แล้วก็ถือใครจะดูสีบอล สีบอลก็มีนะคะ สีบอลอันนี้น่าจะงาน งาน งานอะไร นี่สีบอลสีบอล ยางฟอร์เคนนะคะสองหกห้าหกสี่สิบแปดใส่รถกระบะตัวสูงนะคะชุดนี้ดอกยางประมาณนี้นะคะอันนี้ยังไม่ได้เช็ดนะคะล้อเทิร์นเช็ดไม่ทันนะคะมีสี่ล้อนะคะชุดนี้สี่ล้อนะคะ เจ็ดพันห้าร้อย บาทพอ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะสองชุดนี้ล้อเทิร์นขายเอานะคะเฉพาะใน YouTube นี้เท่านั้นนะคะ เจ็ดพันห้าร้อย บาทชุดละ เจ็ดพันห้าร้อย บาท ใส่รถกระบะตัวสูงนะคะใส่รถกระบะหกรูตัวสูงนะคะสองชุดนี้ เจ็ดพันห้าร้อย บาทไปเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะเพราะว่าวันนี้มาอัปเดตนะคะมาอัปเดตล้อเข้าใหม่แล้วก็อัปเดตล้อเทิร์นให้ดูนะคะสนใจติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า หก ห้า เก้า นะคะหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า หก ห้า เก้า นะคะร้านพูนลูนยางแตกนะคะอยู่เลียบคลองสามลำลูกกานะคะจังหวัดปทุมธานีนะคะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ